ท่านผู้ชมครับ การที่เราได้ปลูกไอ้ เจ้าตัวลำไยคริสตัลนะครับ ตอนนี้คือบางต้นก็ออกผลผลิตไปแล้วนะครับ แต่มันจะมีต้นเล็กๆนะครับที่มาแซมนะครับ ก็ยังไม่เห็นผลผลิตนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูต้นนี้ครับท่านผู้ชมครับ ต้นนี้ก็ประมาณ2 ปีกว่านะครับท่านผู้ชม ตอนนี้คือออกดอกอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้คือดอก กำลังบานนะครับ แล้วก็ชันโรงที่อยู่ในสวนนะครับ ก็มาเก็บ นะ อันนี้ก็คือ น่าจะมีการผสมเกสรแล้ว ครับกำลังลุ้นอยู่ว่า มันจะติดได้สักกี่ลูกนะครับ แต่ดูแล้วสถานการณ์ถ้าเรารดน้ำแบบนี้ครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาน่าจะติดผลเยอะอยู่ ตอนนี้คือดอกที่ร่วงลงมานะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับท่านผู้ชมครับ ดูแลง่ายนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ จะทำให้มันต้นเตี้ยง่ายก็คือพอขึ้นมา หนึ่งเป็นต้นลำต้นที่ตรงๆเราก็ตัดนะครับพอตัดเสร็จแล้วมันออกมาเป็น2แฉก พอ2แฉกอีกเราก็ตัดต่อนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือรอยที่ผมตัด พอตัดมันออกมาปุ๊บ ผมตั้งใจให้มันออกมาเป็น2แขนง2กิ่งตรงนี้ครับแต่มันออก มันไม่ยอมเป็น2กิ่งนะครับ ส่วนกิ่งที่ผมตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้คือต้องการตั้งใจแบบนี้ครับ ตอนนี้ที่ผมตัด รอยที่ผมตัดก่อนหน้านี้ครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ สุดท้ายมันกลายเป็น3แฉกนะ แฉกนี้แฉกนี้มันก็ออกไปนะครับ ก็จะทำให้ต้นมันเตี้ยพอต้นเตี้ยเสร็จแล้วนะครับลำต้นก็จะใหญ่นะครับ พอลำต้นใหญ่นะ มันก็จะมีสิทธิ์ที่จะทำให้มีการสะสมอาหารแล้วก็มีความแข็งแรง และสุดท้ายก็ออกผลผลิตอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยครับความสูงก็ประมาณ เกือบจะ3 เมตรน่าจะได้3 เมตร4 เมตรนะครับ นะ อันนี้คือต้นสมบูรณ์ระดับหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูแลลำไยคริสตัลนะครับไม่ได้ยาก นะที่สำคัญก็คือระบบน้ำ ลำไยคริสตัลเนี่ยชอบเป็นลักษณะของพืชที่ชอบน้ำนะครับ แต่ไม่ชอบแล้งเท่าไหร่นะครับแล้งก็คือตายเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าน้ำฝนมาหรือก็อยู่ใน เฉพาะที่ลุ่มน้ำอะไรพวกนี้มันก็ยังทนได้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นพืชที่น่าปลูกและก็สร้างรายได้ได้ระดับหนึ่งนะครับ นะนี่คือตัวอย่างที่ผมทำ นะครับ ส่วนต้นนี้นะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ผมก็ใช้วิธีการเหมือนกันนะครับก็คือตัด นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเดี๋ยวให้รออีกสักพักนึงผมก็จะตัดตรงนี้ต่อ ตัดตรงนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับ